สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เป็นของลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ พี่พิจิกก็จะเหนื่อยใจในเรื่องของเงินสักหน่อยนะคะ คิดมากคิดเยอะเรื่องเงินนะคะ แต่ช่วงที่ผ่านมาถ้ามีปัญหาการเงินก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถผ่านพ้นมาได้อะค่ะ แต่ก่อนหน้าในช่วง สองสาม ปีก่อนหน้านู่นน่ะ พี่พิจิกค่อนข้างเหนื่อยหลายๆอย่างนะคะ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องการถูกหลอกถูกโกงเยอะแยะไปหมดนะคะ แต่ในปีนี้ก็การเงินของพี่พิจิกก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรามาดูกันที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับพี่พิจิก ปีนี้นะคะ ความทุกข์ใจในเรื่องของการเงินสำหรับพี่พิจิกนะคะ ก็จะหมดไปค่ะ การก็ถือว่าการเงินของพี่พิจิกก็จะเดินหน้าดีไป ก็พี่พิจิกมีโอกาสที่จะเก็บเงินได้นะคะ ค่ะ แต่ก็ควรระวังในเรื่องของเพื่อนหรือว่าเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาสักหน่อยนะคะ ก็อาจจะมีการหลอกโกงเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำให้เราหมองๆสักหน่อยดังนั้น หรือว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญา ใครขายบ้านขายที่ดินหรือจะซื้อบ้านซื้อที่ดินก็ควรที่จะดูให้ดีและรอบคอบสักหน่อยนะคะ เพราะมีโอกาสถูกโกงหรือซื้อในราคาที่แพงนะคะ เพราะพี่พิจิมีโอกาสได้ซื้อบ้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือซื้อรถนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าจะทำสัญญาหรืออะไรพวกนี้ก็ดูให้ดีสำหรับพี่พิจินะคะ ค่ะนอกจากนี้แล้วพี่พิจิต้องดูแลสุขภาพด้วยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่พิจิค่อนข้างที่จะป่วยบ่อย หรืออาจจะเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ค่อยเจอนะคะ แต่เรื่องเงินของพี่พิจิถือว่าดีขึ้น แล้วก็เรื่องงานของพี่พิจิถือว่าดีขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ใหญ่หัวหน้างานสนับสนุน อะไรที่เคยติดขัด อะไรที่แบบเราต้องการในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่พิจิมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงาน ตำแหน่งหน้าที่ หรือธุรกิจที่ต้องขยายนะคะ แต่แค่เราต้องรอบคอบในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญา ถ้าเราทำงานในลักษณะหุ้นส่วน หรือเราทำงานในลักษณะแบบต้องมีสัญญาอะไรเงี้ย ควรที่จะอ่านให้ดีก่อนเซ็นนะคะ แล้วก็การทำสัญญาก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราอ่านแล้วรอบคอบแล้วเซ็น มันจะเป็นการแบบกันไม่ให้เราโดนโกงอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ดีในเรื่องของงานสำหรับพี่พิจิ และเป็นปีที่ดีในเรื่องของการเงินและทรัพย์สินนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับพี่พิจิ ความรักของพี่พิจิปีนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่เราจะถูกหลอกด้วยนะคะ ถูกหลอกลวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมีคนเข้ามาเยอะ ก็เลยทำให้เราเจอทั้งคนดีและคนไม่ดีบ้าง ดังนั้นพี่พิจิก็ ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เลิกลาหรืออะไรกัน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาพี่พิจิค่อนข้างที่เจอ ปัญหาหนักหน่วงนะคะ คนที่อยู่ข้างพี่พิจิในช่วงที่ผ่านมาเป็นการพิสูจน์ได้อย่างดีว่าเขาไม่ทิ้งคุณในช่วงที่คุณย่ำแย่หรือลำบากนะคะ ดังนั้นคน คนคนนี้เราไม่ควรที่จะทิ้งเขา แล้วเราควรที่จะดูแลแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับเขาหรือว่าคอยช่วยเหลือเขาบ้างในช่วงที่เขาอาจจะแย่ค่ะ แต่สำหรับใครที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงนี้ก็ถ้ามีคนเข้ามาก็ควรพิจารณาให้ดีๆ ไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ ก็ดูดูกันไปก่อนศึกษากันไปก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง เราไม่ต้องรีบอะค่ะ เพราะมันเป็นช่วงที่เรา ดีในเรื่องของงาน ดีในเรื่องของเงิน ดังนั้น ดังนั้นเราควรที่จะทุ่มเทในเรื่องของงานและเรื่องของเงินเพื่อสร้างฐานะของเราและเรื่องของคู่ก็ค่อยดูไปในอนาคตข้างหน้านะคะ ว่า เขายังจะอยู่ข้างเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะส่งเสริมและช่วยเหลือเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ดูว่าเขาดีกับเราจริงๆหรือเปล่าหรือเข้ามาเพื่ออะไรกันแน่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเรื่องคู่ก็ไม่น่าไม่ไม่ควรที่จะโฟกัสในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ค่ะคำพยาอ่า วิธีทำบุญเสริมดวงสำหรับพี่พิจินะคะ พี่พิจิมีโอกาสก็ ปฏิบัติธรรมบริจาคหนังสือให้ทุนการศึกษาบริจาคเลือด นะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ ทำบุญกับ คนพิการนะคะ หรือว่าบริจาคอาหารให้กับ สถานสงเคราะห์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าดีสำหรับพี่พิจินะคะ หรือบริจาคเลือดหรืออุปกรณ์การแพทย์ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเหมาะสมสำหรับพี่พิจิค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าได้ทำบุญกับ คนป่วยนะคะ ก็ถือว่า เป็นการทำให้พี่พิจิมีสุขภาพดีขึ้นนะคะ บริจาคพวกยา หรือว่าทำบุญกับโรงพยาบาล หรือว่า คนที่ป่วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ หรือไม่ก็มีโอกาสก็ไปไหว้พระนอนเพื่อเสริมดวงทำให้เรามีสติมากขึ้น หรือว่าปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราแบบมีสติมากขึ้น ทำให้เรามองอะไรได้ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วก็มีโอกาสก็ถวาย เทียน ถวายค่าไฟหรือพวกหลอดไฟให้แก่วัดหรือสถานสงเคราะห์ต่างๆก็ได้ค่ะ คำพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง ค่ะ ฝากไลค์ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ